สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลิซ่าในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ ช่วงของเราค่ะ Inside 5 Minutes นั่นเองนะคะ มีข่าวมาฝากกันเยอะแยะมากมายค่ะ ส่วนจะมีข่าวของใครบ้างไปดูกันค่ะ ไม่เกิน 13 ธันวาคม พระเอกหน้าเด็กเขตฐานทัพ จะเป็นคุณพ่อป้ายแดงแล้วค่ะ งานนี้นะคะ นอกจากจะตั้งชื่อเล่นสมาชิกใหม่ไว้รอแล้ว ว่าน้องดีจ้า ยังตั้งชื่อจริงอีก 7 ชื่อค่ะ ที่เหมาะกับวันจันทร์นะคะ ถึงวันอาทิตย์ไว้ standby รอใช่ มีรายชื่อในโผดาราน้ำเมาล็อต 3 คนที่ 19 ด้วยค่ะ ล่าสุดค่ะ เจ้าตัวเปิดใจว่ายังไม่ได้รับจดหมายเรียกตัวจากกระทรวงสาธารณสุข แต่พร้อมเข้าไปให้ปากคำเพราะว่ารูปถ่ายคู่แอลกอฮอล์ที่โพสต์ไม่ได้รับค่าจ้างและก็ไม่ได้มีประโยคเชิญชวนให้ดื่มตามแต่อย่างใดค่ะบริสุทธิ์ใจชัวร์ค่ะ หลังนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดซอจียอนคนใหม่ก็สดใสเหมือนเดิมค่ะไม่เครียดเรื่องปัญหารักจียอนบอกว่าช่วงนี้นะคะมีผู้ใหญ่ให้โอกาสเยอะค่ะป้อนงานเธอมากขึ้นทำให้ตัวเองต้องพัฒนาทักษะเรื่องภาษาให้แข็งแรงตามนอกจากนี้นะคะจียอนยังตั้งใจเปลี่ยนสัญชาติจากเกาหลีมาเป็นไทยค่ะเพราะว่าอยู่ที่บ้านเรามา 17 ปีเต็มจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนวีซ่าทุก 4 เดือนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถูกมาว่าสาวแบ๊วๆอย่างเบลล่ารานีกำลังดวงขึ้นถึงขนาดผู้ใหญ่ในช่องเลือกป้อนแต่บทละครเด่นส่งผลให้มีเพื่อนนักแสดงหลายคนอิจฉาค่ะล่าสุดนะคะสกอยมือชงเคลียร์เองค่ะว่าไม่จริงแม้ทุกบทผู้ใหญ่ในช่องจะเป็นคนเลือกแต่ก็เลือกจากความเหมาะสมของตัวละครไม่ใช่เลือกที่รักมักที่ชังค่ะ
คือจัดบรรยากาศอะไรทุกอย่างได้สวยมากคือดิสนีย์แต่ละประเทศก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป
เรื่องเงินเรื่องทองยังเป็นประเด็นให้พูดถึงแม้แต่ไมเคิลแจ็กสันศิลปินผู้ล่วงลับปี 2009 ถูกนิตยสาร Forbes เปิดเผยว่าเขามีรายรับจากค่าลิขสิทธิ์เพลงรายรับจากสินค้าที่วางจำหน่ายโดยโซนี่รวมถึงรายรับจากโชว์ Cirque du Soleil เป็นจำนวนทั้งสิ้นนะคะ75 ล้านปอนด์ในปีที่ผ่านมาค่ะหรือประมาณ 4,000 ล้านบาทซึ่งรายรับนี้นะคะทำให้ไมเคิลแจ็กสันกลายเป็นศิลปินผู้ล่วงลับที่ทำรายได้สูงที่สุดติดต่อกัน 3 ปีค่ะส่วนลำดับที่ 2 นะคะตกเป็นของ Elvis Presley ค่ะกับรายรับ 36 ล้านปอนด์และอันดับที่ 3 ค่ะตกเป็นของชาลส์ชูลส์นักวาดการ์ตูนผู้ให้กำเนิดการ์ตูนชุด Peanuts นะคะที่มีรายรับ 26 ล้านปอนด์ค่ะ
Back in the fall, remember Long. Do you remember?
Hotel in April.
ส่งท้ายกับคดีของคิมริ
Despite both crimes happening just months from each other, the judge decided Richards will only have to meet the community service hours and AA requirements once.
ชาร์ดส์เรียลิตี้ สตาร์อดีตนักแสดงของ เรียลิตี้โชว์ เรื่อง Real Housewives of Beverly Hills ได้รับผิดนะคะ ไม่ขอสู้คดีในชั้นศาลค่ะ
They will not double.
Kim Richards shoplifting arrest.
ในข้อหาขโมยของในห้างสรรพสินค้า
Beverly Hills star was arrested Sunday night around 7:30 by loss prevention officers at a Los Angeles airport.
Target ใน นครลอสแอนเจลิสค่ะ โดยหลังจากยอมรับผิดแล้วนะคะ ทางอัยการ ได้ขออำนาจ ศาลในการฝาก
Allegedly stole a whole cart from the store, $600 worth of items, including toys.
ขังคิมริชาร์ดส์ตั้งแต่วันอังคารที่ ผ่านมาค่ะ และเธอ ต้องอยู่ในทัณฑ์บนห้าม
She was charged with one count of
ทำความ ผิดอีก 3 ปีค่ะ
I just came home from treatment. I'm still focusing on my.
ค่ะ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของช่วงนี้ค่ะ ซึ่งก็หมดเวลาของลิซ่าลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ